ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ເຊົ້ານີ້ก็ซุมเฮาตื่นมาซุมเฮาไปพักอยู่แถวสีไคเนาะแถวสนามบิน แถวสนามบิน แล้วตอนนี้ซุมเฮากำลังสิออกไปรับแขกของซุมเฮาอยู่เขตอานาประตูไซห่างจากสนามบินนี่ไปก็สิประมาณห้าลักนี่แหละห้าลักเฮาก็มาแวะซื้ออาหารสุกอยู่แถวอานาสีฐานใต้เนาะสีฐานใต้ก่อนสิฮอดโรงเรียนอ่าจันทบุรีบ่แม่นเนาะห้องโรงเรียนอีหยังวะเดี๋ยวนี้เขาจะเอิ้นแถวโรงเรียนปากประซักนี่นะมีโรงเรียนมปลายอยู่นี่นะเขาเอิ้นโรงเรียนโรงเรียนสีโคตรบ่จำบ่ได้เนาะขอโทษหลายๆเนาะเออเดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องเบิ่งว่าเขาเจ้าขายข้าวขายน้ำอยู่ทางเวียงจันทน์นี่เป็นจั่งใดเนาะ
แต่ละเดือน
อ๋อบ่ได้เฮ็ดเงินเดือน ได้เงินมาแล้วแบ่งกันเอา ตอนนี้เฮาฮอดเขตสร้างสามหัวแล้วเด้อสร้างสามหัว ตัวนี้เขาเอิ้นว่าสวนเจ้าฟ้างุ่มตัวนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์เก่าแก่นี่สิบปลายปีละถ้าจากตัวนี้ไปก็เป็นโรงเรียนโรงเรียนหยังเลยลืมชื่อมันละ ตัวนี้ก็เป็นอ่าโรงแรมแม่ของตะกี้ดังดังพี่น้อง ประมาณยี่สิบปีหลังนี่เป็นหนึ่งในเวียงจันทน์แน่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ซบเซาไปหลายละ ตอนนี้ก็สี่แยกปากประซักเนาะสี่แยกปากประซัก อันนี้ธนาคารหยังวะ พัฒนาลาว ตึกตัวนี้สร้างนี่ก็ได้สิบปีเลยพี่น้องตึก ตัวนี้ศูนย์วัยหนุ่มสมัยตะกี้เขาก็มาเพาะบ่มอยู่นี่ได้ศูนย์วัยหนุ่มคล้ายๆคือสวดอยู่หลวงพระบางเขาได้หลวงพระบางเขาเอิ้นหยังก็สวดว่าเอิ้นหยังเนาะศูนย์วัฒนธรรมเด็กเอออยู่พี่ใหญ่สุดก็คือศูนย์วัยหนุ่มศูนย์วัยหนุ่มนี่มันมีรวมทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นวัยหนุ่มโอ้ตึกเองไหมย้อนหลังไปประมาณแปดปีหลังนี่ซ้ำนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วได้สามสั้นในบัดมาอันนี้เก่าหมดละเอาไปต่อซื้อไปก็เป็นสีหอมพี่น้องเลี้ยวซ้ายไปก็เลี้ยวเลี้ยวขวาไปนี่ก็แคมป์คลองตลาดมืดเลี้ยวเออเลี้ยวขวาไปหน่อยนึงก็เจอตลาดมืดแน่เจอโรงเรียนปากประซักแน่เนาะซื้อไปนี่ก็ทางหน้าก็สี่แยกไฟแดงสีหอมซอยฝรั่งอยู่พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปรับผู้สาวจีนก่อนแล้วเฮาจึงสิไปรับแขกของซุมเฮาห้องหมอปัจจุบันนี่พี่น้องห้องหมอมโหสถเกือบซ้ำเอกอุดรพุ่นแล้วได้ ทางหน้าเห็นหอแหลมๆมันก็คือหลักเมือง ข้างวัดศรีเมือง ตัวนี้ก็นิวจิปเซ้งเก่ารถ Honda รถ รถอันน่ะเวฟร้อยดังสุดนี่แหละสมัยตะกี้เนาะ ตัวนี้ตะกี้ตึกในสุดวิทย์ตึกตัวนี้สภาพว่ามันใหญ่อยู่นี่สภาพโรงเรียนเพียวัด โรงเรียนเก่าสมัยโรงเรียนไหมพี่น้องเอ้ยถ้ามีเวลาก็สิมาถ่ายทำให้เบิ่งแต่บ่ฮู้ว่าอาจารย์เก่ายังอยู่บ่ โรงเรียนเพียวัด สมัยเฮาเรียนแม่น่ะฝาโรงเรียนนั่นยู่กระติ่งนวลๆแล้วคือสิล่มแลบ่ล่มแลพี่น้อง ไปหันแล้วก็โค้งหรือว่าสิโค้งนี่ก็โค้งซ้ายก็ได้อืม โค้งบ่ได้เนาะไปซื้อ <laughs> สมัยตะกี้นี่ โอ้แถวนี้
ตื่นหรอวะ
ตัวนี้ห้านถ่ายรูปเก่าพี่น้องโอ้ย
บอกหมู่อยู่หั่นนะเขาทายอยู่บนพักนะ
มานี่ก็ห้านแปลงรถเก่า สิบห้า สิบหกปีก็ยังแปลงรถอยู่นี่คือเก่านี่เรา
เอาบนพักหั่นบ่
เรายังอยู่ได้เราเท่าแห้งแล้วพี่น้อง
เห็นปะ เออโอเคโอเค อืม
ออกไปนี่ก็ตลาดขัวดินขึ้นไปนี่ก็ตลาดเช้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังมาหับลูกทัวร์อยู่ที่โรงแรมสกายซิตี้เนาะสกายซิตี้ เป็นจุดศูนย์กลางหนึ่งเนาะก็สิอยู่ใกล้ๆอ่า ประตูไซนะอยู่ในนี้ก็มีธนาคารใหญ่จีนมีธนาคารการค้าธนาคารจีนมี สอง สาม ธนาคารเนาะแล้วก็มีธนาคารการค้าแห่งประเทศลาวก็อยู่นี่แหละเนาะแขกสมเฮามี สิบเจ็ด สิบแปด คนเดี๋ยวเฮาสิพาเขาไปธาตุหลวงแล้วหลังจากนั้นออกไปห้านไม้เนาะพี่น้องเนาะ ออกไปห้านไม้แล้วเฮาจะไปกินข้าวสวยกินข้าวสวยแล้วก็จะไปวัดเชียงควัน เนาะมาติดตามเบิ่งว่ามื้อนี้ อ่าสมเฮาสิไป ธาตุหลวงจักชั่วโมงไปห้านไม้จักชั่วโมงเนาะมาติดตามเบิ่งเนาะแล้วสิถ่าย ให้ฮู้คร่าวๆเนาะโอ้โรงแรมแถวนี้นี่หม้องจอดรถเขาส่วนใหญ่อยู่ทางลุ่มนี่พี่น้อง มีทางเข้าไปในนี่บ่อนจอดรถเขา คล้ายๆศูนย์การค้าเลยเนาะบ่อนจอดรถอยู่ทางใน เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้สมออยู่ที่ธาตุหลวงเด้อพี่น้องธาตุหลวง น้องใจนี่งามหลาย ສະບາຍດີສະບາຍດີປະຕູໄຊພີ່ນ້ອງປະຕູໄຊ ປົກກະຕິປະຕູໄຊນີ້ຕອນກາງເວັນນີ້ເຂົາเจ้าก็บ่เปิดได้ แต่ว่าช่วงนี้เป็น <laughs> ฤดูกาลท่องเที่ยวเขาเจ้าก็เปิดน้ำให้ซุมเฮาเบิ่งอยู่เนาะมื้อเช้านี้เฮาไปธาตุหลวงที่บ่มีโอกาสถ่ายเนาะเฮาก็เลยถ่ายประตูไซให้เบิ่งเนาะบรรยากาศก็ค่อนข้างดีเพราะเมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงแฮงฝนตกแฮงแล้วก็อ่ามื้อนี้ก็ถือว่าบ่บ่นับว่าร้อนถ้าเป็นคนลาวซุมเฮาบ่บ่นับว่าร้อนท่าเนาะบ่นับว่าร้อนถ้าจะให้งามที่สุดคือประตูไซนี่เด้อมาช่วงประมาณเจ็ดโมงแลงเจ็ดโมงแลงนี่ฟ้ามืดแล้วเขาเปิดเพลงอยู่นี่แล้วก็ใต้ไฟเสาไฟดังกล่าวนี่ใต้ไฟแล้วก็มีไฟสปอตไลท์ดอกใหญ่สาดขึ้นไปใส่จอมของอันน่ะอ่าประตูไซหั่นมันสิมีความสวยสดงดงามหลายพี่น้องงามอีหลีอีหลอออกจากนี้แล้วเราก็สิพาแขกไปกินข้าวกินข้าวแล้วเราจึงสิพาแขกไปวัดเชียงควนเนาะไปวัดเชียงควนแล้วก็มื้ออื่นนี่เราก็บ่มีกิจกรรมหยังละได้บ่เนี่ยโอ้สูงหลายน้ำสูงหลายเมื่อกี้น้ำตัวใจกลางสูงสุดคือยี่สิบห้าเมตรพี่น้องยี่สิบห้าเมตรอิงตามมันนั่นนะเสียงเพลงขึ้นตามมันนะเออน้ำขึ้นตามเสียงเพลงพี่น้องงามหลายงามหลายเดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อเนาะคันผู้ใดมานี่แล้วก็มีโอกาสนะย่างผ่านประตูไซสิมีส่งมีไซเขาจะว่าผ่านประตูไซไปก็เป็นถนนล้านสร้าง ออกไปสุดเจนั่นก็เป็นอาณาหอคำบอนประธานประเทศเฮ็ดเวียกเพิ่นเนาะอยู่ทางประตูไซเบื้องขวามือนี่ก็เป็นสำนักงานนายกรัฐมนตรีเนาะหลังใหญ่ตัวนี้หลังใหม่ตัวนี้น้อยตัวนั้นหลังเก่าเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้หลังใหม่แล้วเด้อเออคักคักบ่ค่อยได้มีโอกาสได้ถ่ายดอก มาสนี้มีโอกาสก็เลยถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง มันอิงตามเสียงเพลงเสียงเพลงดนตรีเป็นอะไรมันก็เปลี่ยนไปตามรูปแบบนั้นเนาะน้ำก็ได้ ตัวนี้เป็นรัฐบาลจีนเป็นผู้สร้างให้งามงามงามโอเคเนาะคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เด้อเพื่อจะบ่พลาดในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสบายดีบ๊ายบาย